เรียนท่านประธานรัฐสภาที่เคารพผมเลาฟั้ง บัณฑิตเทอดสกุล ผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลสัดส่วนชาติพันธุ์และชนเผ่าพื้นเมือง ขออภิปรายนโยบายของคณะรัฐมนตรีที่แถลงต่อรัฐสภาในประเด็นสิทธิในที่ดินและทรัพยากรของกลุ่มชาติพันธุ์ดังต่อไปนี้ครับ ท่านประธานครับ คำแถลงนโยบายนี้ได้แยกปัญหาของกลุ่มชาติพันธุ์ออกจากนโยบายในการแก้ไขปัญหาที่ดิน โดยกล่าวถึงกลุ่มชาติพันธุ์ไว้ ในนโยบายเรื่องการสร้างคุณภาพชีวิตที่ดี โดยจัดให้กลุ่มชาติพันธุ์เป็นกลุ่มเปราะบางและจะดูแลด้วยสวัสดิการ สำหรับนโยบายเรื่องที่ดินและทรัพยากรนั้นก็ไม่ได้พูดถึงการรับรองสิทธิ์ให้แก่กลุ่มชาติพันธุ์แต่ประการใดนะครับ ผมขอเรียนอย่างนี้นะครับ กลุ่มชาติพันธุ์มีวิถีชีวิตและวัฒนธรรมที่ผูกพันอยู่กับที่ดินและทรัพยากร เพียงมีสิทธิในที่ดินและทรัพยากร ก็เพียงพอที่จะทำให้พวกเขามีความมั่นคงในชีวิต แต่สาเหตุที่กลุ่มชาติพันธุ์กลายเป็นกลุ่มคนที่เปราะบางอยู่ในสังคมนี้ ก็เพราะพวกเขาไร้ซึ่งสิทธิ์ ทำให้ที่ดินทำกินถูกแย่งยึดโดยรัฐ ถูกกีดกันการใช้ทรัพยากร แม้กระทั่งถูกจับกุมดำเนินคดีในที่ดินและผืนป่า นอกจากนี้ก็ยังมีอีกจำนวนมากที่ยังมีสถานะไร้สัญชาติอยู่ในสังคมไทย ขอสไลด์ครับ ท่านประธานที่เคารพ แทบจะทันทีที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและพวกทำรัฐประหารเมื่อปีพ.ศ. 2557 มีการออกคำสั่งคสช.ที่เรียกว่าคำสั่งทวงคืนผืนป่า ในช่วงระยะเวลาเพียง 5 ปีที่คำสั่งนี้ใช้บังคับมีชาวบ้านถูกดำเนินคดีเกี่ยวกับที่ดินมากถึง 29,000 คดี มีคนถูกตัดสินให้ติดคุกอย่างไม่เป็นธรรมจำนวนมาก รวมทั้งที่ดินของคนจนถูกแย่งยึดรวมกันมากกว่า 750,000 ไร่ ซึ่งกลุ่มชาติพันธุ์เป็นกลุ่มคนที่ได้รับผลกระทบมากที่สุด ในช่วงเวลานั้นต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน แม้ต่อมาคำสั่งทวงคืนผืนป่านี้จะถูกยกเลิกไปแล้วนะครับแต่รัฐบาลณขณะนั้นก็ยังคงเดินหน้าแย่งยึดที่ดินของกลุ่มชาติพันธุ์ต่อผ่านนโยบายคทช.และการจัดทำโครงการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติซึ่งมีเนื้อในเป็นการบังคับให้ชาวบ้านต้องยอมยกสิทธิ์ในที่ดินให้แก่กรมป่าไม้หรือกรมอุทยานแล้วค่อยไปขออนุญาตใช้แบบมีเงื่อนไข นอกจากนี้ยังมีการอ้างข้อตกลงของนานาชาติในเรื่องของการลดการปล่อยก๊าซคาร์บอน โดยกระทรวงทรัพย์ได้ร่วมมือกับบริษัทเอกชนรายใหญ่ปลูกป่าชดเชยการปล่อยก๊าซคาร์บอน ซึ่งตอนแรกก็ฟังเหมือนจะดูดีนะครับ จนมารู้ในภายหลังว่าพื้นที่เป้าหมายในการปลูกป่าดังกล่าวนี้เป็นที่ดินทำกินของชาวบ้าน ซึ่งส่วนหนึ่งเป็นที่ดินทำกินของกลุ่มชาติพันธุ์บนพื้นที่สูงนะครับ ท่านประธานที่เคารพ ที่ผมได้กล่าวเท้าความถึงปัญหาที่เกิดขึ้นในรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ผมพูดเพื่อที่จะชี้ให้เห็นว่านโยบายแก้ไขปัญหาที่ดินในเขตป่าของรัฐบาลชุดนี้มีส่วนเกี่ยวข้องและสืบเนื่องกับรัฐบาลชุดที่แล้วอย่างมีนัยสำคัญ2ประการ และเป็นปัญหาที่มีความสำคัญมากด้วยนะครับ กล่าวคือ ขอสไลด์ต่อไปนะครับ ประการที่1ก็คือเนื้อหาของนโยบายนี้ เขียนด้วยถ้อยคำสั้นๆและกำกวมอ่านแล้วก็เกิดคำถามเต็มไปหมดนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่เข้าใจได้อย่างชัดเจน คือนโยบายแก้ไขปัญหาที่ดินของคณะรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินกำลังจะไปต่อยอดนโยบายของคณะรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอย่างไร้รอยต่อ โดยเฉพาะการจัดให้ประชาชนเป็นภัยต่อผืนป่าแต่พร้อมที่จะยกให้แก่นายทุนใช้ได้ ประการที่2ก็คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเป็นคนที่มาจากพรรคพลังประชารัฐ ซึ่งเป็นที่น่าเชื่อได้ว่ารัฐมนตรีคนใหม่นี้อาจจะเดินหน้ายึดสิทธิ์ในที่ดินของชาวบ้านต่อไป เพราะเหนือสิ่งอื่นใดครับท่านเป็นน้องชายแท้ๆของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณคนที่มีส่วนยึดที่ดินของชาวบ้านตามคำสั่งคสช.และนั่งหัวโต๊ะคุมนโยบายที่ดินของรัฐบาลชุดที่แล้ว ซึ่งรัฐมนตรีคนใหม่ท่านคงไม่มีทางยอมรับหรอกว่าสิ่งที่พี่ชายของตัวเองทำตลอด9ปีที่ผ่านมานั้นผิดแล้วหันไปทำในสิ่งที่แตกต่างออกไป สไลด์ต่อไปนะครับท่านประธานครับ นโยบายที่ดิน อ่านแล้ว สามารถถอดความได้ว่ามี3ประเด็นหลักๆคือออกเอกสารสิทธิ์ในพื้นที่ป่าเสื่อมโทรมแปลงสปก.ให้เป็นโฉนด และปลูกป่าในที่ดินทำกินบนพื้นที่สูง โดยเฉพาะประเด็นปลูกป่าในที่ดินทำกินบนพื้นที่สูงผมมีคำถามซึ่งอยากจะถามผ่านท่านประธานไปยังนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมว่า ตกลงแล้ว ที่ดินทำกินของชาวบ้านที่ถูกยึดไปตามคำสั่งทวงคืนผืนป่ากว่า 750,000 ไร่จะถูกยึดไปโดยถาวรใช่ไหม และโครงการยึดที่ดินของชาวบ้านมาปลูกป่าร่วมกับบริษัทเอกชนรายใหญ่เพื่อชดเชยการปล่อยก๊าซคาร์บอนจะยังคงเดินหน้าต่อไปใช่ไหม นโยบายคทช.ที่แย่งยึดสิทธิ์ในที่ดินของชาวบ้าน โดยเฉพาะเอาไปปลูกป่าจะยังคงเดินหน้าต่อไปอยู่ใช่ไหมครับ และสิ่งที่ท้าทายคือ ชาวบางกลอยที่เขาถูกเผาบ้านไล่ที่ ขณะนี้พวกเขากำลังเรียกร้องขอกลับคืนถิ่น ท่านจะทำอย่างไรบ้างครับ นอกจากนี้นะครับ พรรคเพื่อไทยได้ประกาศนโยบายที่ใช้หาเสียงก่อนเลือกตั้ง ว่าจะยุติความขัดแย้งเรื่องที่ดินกับราษฎรรายเล็กรายน้อยแต่ปรากฏว่าเมื่อวันที่ 4 กันยายนที่ผ่านมานี้นะครับ ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่อำนาจบริหารประเทศนี้อยู่ในมือของคณะรัฐมนตรีเศรษฐาแล้วนะครับกรมอุทยานเพิ่งได้เร่งรัดจัดเวทีรับฟังความเห็นเพื่อประกาศเขตอุทยานแห่งชาติถ้ำผาไทที่จังหวัดลำปางท่ามกลางข้อสงสัยว่าทับสิทธิ์ในที่ดินทำกินของชาวปากยอจนชาวบ้านต้องออกมาเดินขบวนคัดค้าน แล้วความขัดแย้งจะยุติลงได้อย่างไรล่ะครับ ในเมื่อปัญหา เดิมท่านไม่มีนโยบายแก้แต่เปิดหัวด้วยการเดินหน้าแย่งยึดสิทธิในที่ดินของชาวบ้านต่อ หรือว่านโยบายของพรรคเพื่อไทยนั้นแท้จริงแล้วเป็นเพียงแค่เทคนิคที่ใช้ในการหาเสียงเท่านั้นเอง ท่านประธานครับ สไลด์ต่อไปนะครับ ผมขอเรียนว่าการให้สิทธิ์ในที่ดินแก่กลุ่มชาติพันธุ์ นอกจากจะทำให้พวกเขามีความมั่นคงในชีวิตแล้วยังเป็นประโยชน์ต่อสังคมไทยโดยรวมอีกด้วยนะครับ ปัจจุบันที่ดินทำกินบนพื้นที่สูงของกลุ่มชาติพันธุ์เป็นพื้นที่เกษตรกรรมที่ผลิตอาหารที่สำคัญหลายๆอย่างป้อนสู่ตลาดทั้งภายในประเทศและส่งออกไปยังต่างประเทศหากรัฐบาลเพียงยอมรับข้อเท็จจริงว่าพวกเขาอยู่ที่นั่นมาก่อนแล้วและออกเอกสารรับรองสิทธิ์ให้อย่างถูกต้องตามกฎหมาย นอกจากจะทำให้พวกเขาสามารถใช้ที่ดินได้อย่างเต็มประสิทธิภาพแล้วหน่วยงานรัฐก็จะสามารถรับรองมาตรฐาน GAP เพื่อให้ต่างประเทศเชื่อถือ ก็จะขยายโอกาสให้ไทยเราสามารถขยายการส่งออกไปยังต่างประเทศนำรายได้เข้าสู่ประเทศไทยได้นะครับ ผมขอเรียนท่านประธานผ่านไปยังคณะรัฐมนตรีว่า เพื่อผลประโยชน์ของประเทศโดยรวมทั้งทางด้านเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมในระยะยาวมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่รัฐบาลต้องเร่งดำเนินการอย่างเป็นรูปธรรมอย่างน้อย3ประการครับ ขอสไลด์ต่อไปนะครับ ประการที่1ก็คือต้องเร่งแก้ไขกฎหมายและนโยบายเกี่ยวกับป่าไม้และที่ดิน ที่เป็นต้นตอของปัญหาให้สอดคล้องกับหลักการสากล ที่ประเทศที่มีความก้าวหน้าแล้วเขาใช้กัน คือการยึดระบบนิเวศเป็นศูนย์กลางในการพัฒนาหรือ Ecocentric ที่มุ่งเน้นการจัดการทรัพยากรให้มนุษย์และป่าสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างยั่งยืน คนในท้องถิ่นสามารถใช้ที่ดินและทรัพยากรเพื่อให้มีชีวิตที่ดีได้ แต่ต้องรักษาระบบนิเวศ ให้สมดุลต่อไป สไลด์ต่อไปครับ ประการที่2ก็คือพิสูจน์สิทธิ์ในที่ดินอย่างเป็นธรรมและเปิดโอกาสอย่างทั่วหน้า ต้องยกเลิกข้อจำกัดเรื่องความลาดชันและชั้นคุณภาพลุ่มน้ำเพื่อให้ที่ดินของกลุ่มชาติพันธุ์บนพื้นที่สูงสามารถเข้าสู่กระบวนการพิสูจน์สิทธิ์ได้และออกเอกสารรับรองสิทธิ์อย่างเป็นธรรมได้ สไลด์ต่อไปครับ ประการสุดท้ายก็คือส่งเสริมบทบาทของชุมชนกลุ่มชาติพันธุ์ที่เขาทำหน้าที่ดูแลรักษาป่าอยู่แล้ว ให้เขามีสิทธิ์ในการจัดการดูแลรักษาและใช้ประโยชน์ทรัพยากรอย่างยั่งยืนได้อย่างถูกต้องตามกฎหมาย ซึ่งสิ่งหนึ่งที่รัฐบาลสามารถทำได้เลย คือการผลักดันกฎหมายคุ้มครองวิถีชีวิตกลุ่มชาติพันธุ์ ซึ่งมีทั้งฉบับของพรรคก้าวไกล และฉบับของพรรคประชาชนที่ได้ร่วมกันเข้าชื่อยื่นต่อประธานสภาผู้แทนราษฎรไปแล้วนั้น การใช้ที่ดินของพลเมืองบนพื้นที่สูงถูกตีตราว่าเป็นการบุกรุกป่ามาโดยตลอด ผมหวังว่ารัฐบาลชุดใหม่นี้จะยอมรับสิทธิและความชอบธรรมในที่ดินของพวกเขาและทำให้ความหวังที่จะได้รับเอกสารสิทธิ์ของพวกเขาเป็นจริงขึ้นมา ขอบคุณมากครับ